สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราเจอกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนั่นก็คือในเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็ผันวรรณยุกต์ ถ้าเกิดนักเรียนจำในเรื่องของอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำได้ ถ้าจำได้นะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านคำนั้นได้อย่างถูกต้อง หรือผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องนะคะ ในเรื่องของวรรณยุกต์ก็จะแยกออกเป็น2อย่างค่ะ นั่นก็คือรูปวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็เป็นเสียงวรรณยุกต์นะคะอย่างตัวอย่างเช่น ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า การที่เราใส่วรรณยุกต์มันจะทำให้คำนั้นเปลี่ยนเสียงแล้วก็เปลี่ยนความหมาย จากคำว่าปามาเป็นป่า ป้า ป้า ป๋าแบบนี้นะคะ แล้วถ้านักเรียนแยกอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำได้ นักเรียนก็จะสามารถอ่านคำนั้นได้อย่างถูกต้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อักษรแรกกันเลยนะคะ เป็นอักษรที่ง่ายที่สุด นั่นก็คืออักษรกลางค่ะ นี้นะคะ อักษรกลางก็คือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนี้นะคะกอไก่จอจานดอเด็ก ลากยาวมาจนถึงออ่าง สามารถผันได้5เสียง โดยเราจะใช้มือของเราผันค่ะ เสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวา อักษรกลางผันตามนิ้วไปเลยนะคะแบบนี้นิ้วมือของเรานะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เจอไม้อะไรก็ไล่ให้มันไปตรงนิ้วนั้นเลยค่ะ นิ้วโป้งสามัญ นิ้วชี้เอก นิ้วกลางโท นิ้วนางตรี และนิ้วก้อยจัตวานะคะ เช่นคำแรก กอไก่ ใส่ไม้จัตวา กอไก่สระอัว ยอยักษ์ไม้จัตวานะคะ อ่านว่ากวย กวย กล้วย กวย กวย คำนี้อ่านว่ากวย ต่อไป เตียว เตี่ยว เตี้ยว เตี้ยว เตี๋ยว อ่านรวมกันว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะต่อไปดอเด็กไม้เอกสระอานอหนูค่ะ ไม้เอกอยู่ตรงนิ้วชี้ไล่มาให้ตรงนิ้วชี้เป็นด้าน ด่าน เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าด่านนะคะคำที่3ไม้ตรีอยู่ตรงนิ้วนางไล่มาให้ถึงนิ้วนางเลยนะคะ ตาย ตาย ใต้ ตาย เพราะฉะนั้นคำที่3อ่านว่าตายนะคะลองมาดูคำนี้กันค่ะคำรองสุดท้ายกอไก่สระเอียมอม้าตัวสะกดและใส่ไม้โท ไม้โทและคำที่2ใส่ไม้จัตวา ไม้โทอยู่นิ้วกลาง ไม้จัตวาอยู่นิ้วก้อยนะคะ ลองดู คำแรกกัน เกียม เกี่ยม เกี้ยม เพราะฉะนั้นคำแรกอ่านว่าเกี้ยมค่ะ เกียม เกี่ยม เกี้ยม คำแรกอ่านว่าเกี้ยม คำที่สอง อี อี อี้ อี อี เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า เกี้ยมอีนะคะ เพราะฉะนั้นอักษรกลางจะง่ายมาก ถ้าคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งให้นักเรียนไล่นิ้วไปตามวรรณยุกต์เลยนะคะ เตาเต่าเต้า เจียวเจียวเจี้ยว อ่านรวมกันว่าเต้าเจี้ยวนะคะคำนี้คำนี้ การการก้านการ เพราะฉะนั้นคำนี้ใส่ไม้ตรีอ่านว่าการนะคะ อันนี้คืออักษรกลางจะง่ายมาก ต่อไปค่ะอักษรสูง อักษรสูงก็ง่ายเหมือนกันค่ะ อักษรสูงถ้าเกิดไม่มีรูปจะเสียงจัตวา ไม่มีรูปเช่นคำว่าเดี๋ยวคุณครูให้ดูอักษรสูงก่อนนะคะจำได้ไหม มีทั้งหมด 11 ตัว ขวดของฉันใส่ผ้าถุงให้ฝากเศรษฐีนะคะ ถ้าเกิดพยัญชนะตัวไหนที่ขึ้นต้นด้วย 11 ตัวนี้ แล้วถ้ามันไม่มีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา ให้นักเรียนไล่ไปที่เสียงจัตวาเลยก็คือนิ้วก้อยนะคะ เพราะว่าพื้นฐานมันจะเสียงจัตวาอ่ะลองดูคำแรกค่ะคำว่าฐาน ลองดูนะทานฐานท่านฐานฐาน เราเจอคำว่าฐานที่เสียงจัตวา สมมุติว่าคุณครูใช้ผอพึ่งอะคำว่าผี พี ผี พี่ ผี ผี เห็นไหมคะ เราจะเจออักษรสูงที่มันไม่ใส่ไม้เอกโทตรีและไม้จัตวาที่นิ้วก้อยเสมอ เพราะว่าพื้นเสียงของอักษรสูงมันจะเป็นเสียงจัตวาอะลองดูหอหีบ หอหีบสระอาค่ะห้าหาห้าหา หา เห็นไหมคะ เจอคำว่าหาที่เสียงจัตวาอ่ะคำสุดท้ายค่ะคำนี้อ่านว่าสาย เราเจอคำว่าสายที่สายสายสายซ้ายสาย สายเราเจอคำว่าสายที่นิ้วก้อย นิ้วก้อยคือเสียงจัตวา นี่แหละค่ะอักษรสูงมันมีพื้นเสียงคือเสียงจัตวานะคะ แต่ถ้าเป็นรูปเอกเป็นไม้เอกมันก็จะตกที่นิ้วชี้ก็คือเสียงเอก เป็นไม้โทมันก็จะตกที่นิ้วกลางก็คือเป็นเสียงโทนะคะ ผันไปตามปกติเลย แค่ตัวไหนที่ไม่มีวรรณยุกต์มันจะอ่านออกเสียงจัตวานะคะ สังเกตง่ายๆ อักษรสูงไม่มีตัวไหนเลยที่ใส่ไม้ตรีและไม้จัตวานะคะ เพราะว่าพื้นเสียงของมันเป็นเสียงจัตวาอยู่แล้ว เขาเลยไม่ใส่ไม้จัตวาอ่ะคำแรกอ่ะคำที่สองค่ะทอถุงสระอานอหนูไม้เอกอ่านว่าฐานฐานอ่านว่าฐานนะคะเนี่ยถ้านักเรียนรู้จักอักษรนักเรียนก็จะผันวรรณยุกต์ได้อ่ะลองคำนี้ค่ะคำข้างล่างชอชิงสระอายอยักษ์ใส่ไม้โทไล่มาจนถึงนิ้วกลางเลยค่ะชายฉายช่ายเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าช่ายนะคะ คำข้างๆกัน ไม้โทอยู่นิ้วกลางไล่มาเลยค่ะ หาร ห่าน ห้าน เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่าห้านนะคะ อันนี้คืออักษรสูงคือใส่ไม้เอกก็ไล่มาให้ตรงนิ้วชี้ ใส่ไม้โทก็ไล่มาให้ตรงนิ้วกลางเลยนะคะ ต่อไปอักษรสุดท้ายเรียกว่าอักษรต่ำ อักษรต่ำจะมีทั้งหมด 24 ตัว คุณครูจะยังไม่แยกเป็นต่ำเดี่ยวต่ำคู่นะคะจะมีทั้งหมด 24 ตัว ผันได้ 3 เสียง ถ้าไม่มีรูปไม่มีเอกโทตรีจัตวา มันก็จะเสียงสามัญ แต่ถ้าเป็นไม้เอกมันจะออกเสียงโท ถ้าเป็นไม้โทมันจะออกเสียงตรีเอาใหม่นะคะ ถ้าคำไหนที่ใส่ไม้เอก หนูต้องไล่มันมาให้ตรงเสียงโท หนูถึงจะอ่านได้อย่างถูกต้อง ถ้าคำไหนใส่ไม้โท หนูต้องไล่มาจนถึงนิ้วนางนะคะ มันจะเป็นเสียงตรี ถ้าคำไหนใส่ไม้เอกจะเสียงโท ถ้าคำไหนใส่ไม้โทจะเป็นเสียงตรีนะคะยกตัวอย่าง คำบรรทัดแรกค่ะ ก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์ ไม่มีเอกโทตรีจัตวาอ่านตามปกติของเราเลย มันจะตกที่เสียงสามัญนะคะคำแรกอ่านว่าคาน คำที่สองอ่านว่างาย คำที่สามราน ทาน มาวนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ ใส่ไม้เอกหมดเลย ใส่ไม้เอกหมดเลย ใส่ไม้เอกต้องไล่มาที่นิ้วกลาง เพราะว่ามันเป็นเสียงโท อักษรต่ำใส่ไม้เอกจะอยู่ที่เสียงโท เช่นคำแรกค่ะ คำแรกอ่านว่า คา ขา ค่า คำแรกอ่านว่าค่านะคะ อักษรต่ำใส่ไม้เอกไล่มาให้ถึงนิ้วกลางเลยลองดูคำที่ 3 เราไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันนะคะคำที่ 3 ฮอ ห่อ ห่อ อ่านว่าห่อนะคะคำต่อมาค่ะคำข้างๆ วาย วาย ว่าย เพราะฉะนั้นถ้าเจออักษรต่ำ 24 ตัวนี้ใส่ไม้เอกให้หนูไล่มาให้มันเป็นไม้โทนะให้มันเป็นเสียงโทนะคะบรรทัดที่ 3 ค่ะ ถ้าใส่ไม้โทหนูต้องไล่มาให้มันเป็นเสียงตรีเช่นคำแรกพออพอ พอผอพ่อพอ คำแรกอ่านว่าพอ คำที่สอง ยอยหย่อยย่อยย้อยคำไหนใส่ไม้โทไล่มาให้มันถึงนิ้วกลางเลยนะคะคำนี้ค่ะคำนี้ซองส่องซ่องสองคำนี้อ่านว่าสองและคำนี้งางง่างง่างง้าง ลองมาดูความแตกต่างของสองคำนี้ค่ะ อักษรต่ำใส่ไม้เอกจะเป็นเสียงโท อักษรต่ำใส่ไม้โทจะเป็นเสียงตรี ลองมาดูความแตกต่างของสองคำนี้นะคะ คำแรกใส่ไม้เอกค่ะ นอหนูอยู่อักษรต่ำใส่ไม้เอกจะเป็นเสียงโทนะคะ อ่านว่า นี หนี่ นี่คำแรกอ่านว่านี่ ส่วนคำที่สองใส่ไม้โท จะเป็นเสียงตรี จะเป็น นี หนี่ นี่ หนี เพราะฉะนั้นคำแรกอ่านว่านี่คำที่สองอ่านว่านี้นะคะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ คุณครูจะสรุปว่าถ้านักเรียนแยกอักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรสูงได้ พอมันไปใส่วรรณยุกต์ มันจะทำให้นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าอักษรต่ำถ้าเป็นไม้เอกให้ไล่มาจนถึงนิ้วกลางเลย แต่ถ้าเป็นไม้โทไล่มาให้มันถึงนิ้วนางเลยนะคะ เพราะว่ามันรูปเอกเสียงโทและรูปโทเสียงตรีสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกอ่านคำเหล่านี้ดูนะคะ ทั้งอักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรสูงนะคะคำเหล่านี้ลองฝึกผันวรรณยุกต์ดูนะคะว่านักเรียนสามารถผันได้อย่างถูกต้องไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนอ่านหนังสือเพิ่มเติม แล้วก็ลองฝึกผันวรรณยุกต์เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ